เขาอยากไปงานวันเกิดเพื่อน ยีราฟบอกฉันน่ะคอยาวมากเลยนะฉันมองเห็นเพื่อนตัวหนึ่ง โอ้อยู่ในทุ่งหญ้าเหมือนกับเราเลยเขาคืออ้าวเจ้าม้าลายเขาบอกว่าฉันจะไปงานเลี้ยงกับเธอด้วยนะม้าลายตัวสีอะไรลูก
สีขาวกับสีดำ
อ๋อสีขาวกับสีดำปรากฏม้าลายเขาไปเจอเพื่อนอีกตัวหนึ่งสีขาวกับสีดำเหมือนกันเลยอ้าวขอไปด้วยนะยีราฟชวนม้าลายแล้วก็วัวไปด้วยกัน ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าว้ายเจอเพื่อนอีกตัวหนึ่งชื่อตัวอะไรคะ
ว้า
กวางเขาเจอเพื่อนอีกตัวหนึ่งหลังเป็นดาวเหมือนกันเลยอะตัวอะไรเนี่ยใครรู้จักบ้าง
เสือ
เสืออะไรคะ
เสือดาว
เสือดาวเก่งมากเลยตอนนี้ขอไปกันห้าตัวเลยมีตัวอะไรบ้าง ยีราฟ
ยีรา ฟ
ม้าลาย
วัว
วัว
กวาง
กวางดาวเสืออะไรคะ
เสือ เสือดาว
เสือดาวปรากฏระหว่างทางเขาเจอเพื่อนอีกตัวหนึ่งชื่อเต่าเหมือนกันเต่าอะไรคะ
แมลง
เต่าทองลูกอันนี้เขาบินได้นะเต่าตัวนี้บินได้เขาชื่อพี่เต่าทอง
ไม่ใช่
อ๋อตุ๊ก
เลดี้บัส
ตุ๊ เออ ladybug ladybug คือเต่าทองเจ้าผีเสื้อก็ไปแล้ว กำลังจะถึงบ้านเพื่อนละ บ้านเพื่อนตัวนี้อยู่ในน้ำเด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไร
ปลา
ปลาเหรอ ใช่ปลาจริงๆด้วยทำไมทายถูกล่ะเจ้ายีราฟ
ยูรี
ไม่เลย
ม้าลายและวัว
วัว ปลา
กวางดาว
เสือดาวเต่า
เสือดาว เต่าอะไรคะ
ตะเลงเต่าทองเรือ
เต่าทองนะคะ เขาก็กินเค้กก็อร่อยมากเลยปรากฏว่าไม่ทันเลอะเทอะเค้กเลอะเสื้อมอมแมมเลยเขาขอไปเขาขอเอาเสื้อไปซักได้ไหมคะ
ระวังนั่งดี
ได้เลยนะ
เสื้อใครซัก
เชียร์
เสื้อค่ะ อ่ะอ่านวัตถุปลายวางตรงไหนลูกไม่กันจะขายเลยนะอุ้ยเสื้อใครซัก อ้าวว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่วัวอยู่ไหน อ่าหนูคิดว่าพี่วัวอยู่นี่ แมลงเต่าทองอยู่ตรงไหน สุดท้ายโปโปอยู่ตัวอะไรเนี่ย
กวาง
กวางกวางอะไรคะ
กวางดาว
ตรงไหนกวางดาว เอาแล้วนะเดี๋ยวดูซิเขาจะใส่เสื้อถูกหรือเปล่าหนูมาเปิดดูซิใช่พี่ยีราฟจริงหรือเปล่า เอ๊ะเก่งมากเลย ขยำขยำขยำไหนใครวิธีที่สองขยี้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 สะอาดยังวิธีที่สามบิดบิดบิดไหนบิดวิธีที่สี่ สะบัดสะบัดสะบัดวิธี ที่ห้า เอาไปตากให้แห้งค่ะเอาไม้ขีด วางทับไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเฉลย ตัวนี้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ตัวนี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกค่ะงงค่ะตัวนี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกอีกค่ะตอนนี้คนที่เขาไม่ถูกเขาบอกทำยังไงดีอะหาเสื้อไม่เจอ อ้าวตอนนี้ครูอ้อยให้เด็กๆหยิบเสื้อไปคนละหนึ่งตัวไปเร็วใครจะเอาเสื้อตัวไหน เดี๋ยวครูอ้อยจะเอาตัวสัตว์ไปซ่อนไว้ในห้องนี้เด็กๆจะต้องไปหานะคะว่าอะไรมาคู่กันได้ไหมคะใครช่วยได้
หนู หนู
อ้าวใครช่วยได้รับตา ตัวไหนคะ มาแล้ว ไหนใครได้แล้ว ลูกได้แล้วช่วยครูอ้อยอีกตัวนึงได้ไหมคะ อ้าวขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเล่นกันใหม่เนาะ